สวัสดีครับวันนี้ก็ผมมาอ่าแนะนำของน้ำชำเนอครับผมตำแตงนะครับตำแตงปูปลาร้าครับพี่มา เชิญมานะครับอ่าก่อนเราจะตำลงกระเทียมก่อนนะครับปึ๊บอ่าลงเรียบร้อย ใส่เสื้อรสหนึ่งครับผม โอเค ใส่หมักพริกสามเม็ดนะครับโอเค ได้ครับผมเข้ามานะครับก่อนเข้ามาถึงผมฝากกดไลค์กดแชร์ฝากติดตามช่อง YouTube ของผมขอกำลังใจหน่อยนะครับอ่าเสร็จแล้วพี่ตอนนี้ใส่เครื่องนะครับอ่าใส่อะไรก็ได้ ปึ๊บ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 พี่อ่าสวัสดีครับทุกท่านสวัสดีครับทุกคนสูตรของร้านเรานะครับมีใคร อยากตำกินที่ไม่เป็นดูคลิปผมแล้วทำตามเลยครับผมอ่าใส่มานะครับใส่มานะครับ นี่น้ำตาลปี๊บครับผมอ่าน้ำตาลปี๊บนะครับ ใส่อีกหน่อยนึงอ่าสูตรของผมนะครับ อ่าน้ำมะนาวนะครับน้ำมะนาวนะครับ ลงโอเค อันนี้น้ำปลาครึ่งช้อนนะครับอ่าลงนะครับใส่ปลาร้าครับผม ผมรีบนะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับอ่ะไม่มีอะไรมากมายแล้วครับผมรอแป๊บนึงนะครับ อ่าสับแตงเลยพี่สับแตง อ่ะ ปึ๊บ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 พี่อ่าโล สุดยอดแล้วครับ อ่าพี่หน้าตาสวยงามพระรามเก้าครับผมกินกับข้าวอร่อยทำขายก็รวยครับ นี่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 ครับผมอ่านะครับ โอ้สุดยอด กลิ่นดีมากรสชาติ จัดดีครับผม ร้านเราตำแตงพี่สั่งมาหนึ่งวันประมาณสิบสองลูกโอ้โหไม่พอใช้ครับอืม อ่าพิธีครับพี่ อืมหน้าตาสวยงามพระรามเก้าครับ เสร็จแล้วครับผม โอ้พี่สามเม็ด อ่ะโอเค เชิญเลย เคเค เค เคเค
ไอ้ไอ้เราเลยว่าคือหันร่วมเนี่ยเนี่ยคนจังแต่นี่ควมในก้อยเนี่ยว่าว่า แต่ให้มันนั่นควมเนี่ย
คือในหันหมดที่เดี๋ยวก็จนว่ามันกินก็จะรู้ อ่า
แต่มีได้หนอนเลยกะ
อ่าสวัสดีครับไม่ไม่ใช้เวลานานครับผมเสร็จแล้วนะครับอ่าโอ้ชิมดูก่อนนะครับ อ่าพี่ ขาย จานละ เป็ดสิบบาทครับผม เยี่ยมเลยครับ
ยินดีเข้าแล้วครับ
ใครสนใจอืมอยากสั่งกินสั่งกินที่ร้านเราได้นะครับ รสชาติดีกินจัดเป๊ะครับ เหมือนเมนูมากเลยครับผมเหมือนเมนูเป๊ะเลยครับผมสวัสดีครับทุกท่านนะครับก่อนเข้ามาถึงผมขอกำลังใจหน่อยฝากกดไลค์กดแชร์ฝากติดตามช่อง YouTube ของผมเลยนะครับ มีคนไหนอยากทำกินอาหารที่ไม่รู้จัก ในนามของร้านเรานี้เลยพี่เมนูทุกอร่อยทุกเมนูครับผมไม่ผิดหวังนะครับเอาสวัสดีครับที่นี่ก่อนนะครับสวัสดีครับผม